เมื่อยอดเงินในวันทูคอไม่สามารถโอนออกไปให้ยังเบอร์วันทูคออื่นๆได้ ทำยังไงมาดูกันเลยครับ เริ่มแรกผมจะพาเพื่อนๆมาดูยอดเงิน ในเบอร์วันทูคอผมก่อนนะครับ
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด โทรศัพท์ 11 ดอกจัน ดอกจัน
เริ่มแรกผมมาที่โทรศัพท์และใช้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปแล้วไปยังแป้นตัวเลขนะครับ แล้วก็ไปกด
1 1
ดอกจัน
2 2
121
1 1
สี่เหลี่ยม
ลบ สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
หลังจากนั้นกดโทรออกนะครับ
โทร ปุ่ม โปรดรอ Your balance is 1,553.75 B Valid until 18 เครื่องหมายทับ02 เครื่องหมายทับ25
เพื่อตรวจสอบยอดเงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ในซิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีอยู่ 1,500 กว่าบาทครับ
ตอบกลับ ปุ่ม ตอบกลับ ปุ่ม ปิดทิ้ง ปุ่ม โทรศัพท์ โทร ปุ่ม
และทีนี้ เรามาลองโอนเงินกันดีกว่า ว่าโอนได้หรือเปล่านะครับ
ดอกจัน ดอกจัน
วิธีการก็คือกดดอกจัน
1 1
1
4 4
4
0 0
0
ดอกจัน ดอกจัน
แล้วก็ดอกจัน
4 1 1 ดอกจัน ดอกจัน
ขอทวนวิธีการโอนเงินเมื่อสักครู่นะครับ ดอกจัน140 ดอกจัน1 ดอกจันเบอร์มือถือที่เราต้องการโอนไปนะครับ แล้วก็ดอกจันตามด้วยจำนวนเงินแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โปรดรอ
แล้วก็โทรออกนะครับ ทีนี้เขาจะแจ้งว่า
โปรดรอ โปรดรอ
โปรดรอนะครับ
ขออภัย คุณมีอายุการใช้งานไม่ถึง 90 วัน หรือมีแพ็กเกจที่ไม่ตรงตามเงื่อนไข
นี่ไงครับเขาแจ้งว่า
ปิดทิ้งปุ่ม ขออภัย คุณมีอายุการใช้งานไม่ถึง 90 วัน หรือมีแพ็กเกจที่ไม่ตรงตามเงื่อนไข
ขออภัยคุณมีอายุการใช้งานยังไม่ถึง 90 วันหรือแพ็กเกจ ไม่ตรงตามเงื่อนไขผมประมาณว่าอย่างนี้
ปิดทิ้ง ขออภัย คุณมีอายุการใช้งานไม่ถึง 90 วัน หรือมีแพ็กเกจที่ไม่ตรงตามเงื่อนไข
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับเพื่อนๆครับ เบอร์นี้นะครับเบอร์ที่ผมกำลังทำรายการอยู่ณขณะนี้เนี่ย ใช้งานมามากกว่า 90 วันแล้วแน่นอนเลยครับแต่ว่าไม่สามารถโอนยอดเงินในส่วนนี้ออกได้ทีนี้ผมจะปิดตรงนี้ทิ้งออกไปก่อน
ปิดทิ้ง ปุ่ม
จะแก้ปัญหายังไง ผมก็เลย ไปเปลี่ยนโปรโมชั่นครับเพื่อนๆครับ วิธีการเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะเข้าไปที่
ดอกจัน ดอกจัน เจเจ เจ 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 เจ
ดอกจัน777นะครับ แล้วผมโทรออกครับ
For English, please press 1. ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการเปลี่ยนโปรโมชั่นและซื้อแพ็กเกจเสริม ลูกค้าระบบเติมเงิน AIS เมื่อคุณสัมผัสประสบการณ์ใช้งานความเร็ว 5G และ 4G คุณสามารถฟังรายละเอียดโปรโมชั่นได้ โดยไม่เสียค่าบริการค่ะ หรือคุณสามารถดูรายละเอียดโปรโมชั่นที่แอปพลิเคชัน My AIS โดยดาวน์โหลดผ่านทาง Play Store และ App Store โปรโมชั่นและแพ็กเกจขายดี กด 9 ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นแนะนำ กด 1 ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการใช้งานทั้งโทรทั้งเน็ต กด 2 ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต กด 3 ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นสำหรับการโทร กด 4 แพ็กเกจเสริม Entertainment กด 5 ฟังโปรโมชั่นและแพ็กเกจเสริมปัจจุบันของคุณ กด 6 ยกเลิกแพ็กเกจเสริม กด 7 ฟังซ้ำ กด เครื่องหมายดอกจัน
ผมจะเลือกโปรโมชั่นสำหรับการโทรนะครับ กด 4 ครับ
คุณกดไม่ทันภายในเวลาที่กำหนด ไม่เป็นไร ลองใหม่นะคะ โปรโมชั่นและแพ็กเกจขายดี กด 9 ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นแนะนำ กด 1 ฟังและเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่น
ผมจะกด 4 นะครับ
โปรโมชั่นหลัก กด
แล้วผมก็กด 1
1เหมาเหมา กด กรุณาเลือกโปรโมชั่นที่ต้องการใช้บริการค่ะ โปรวินาที กด 1 โทรในเครือข่าย AIS แบบบุฟเฟ่ กด 2 โทรทุกเครือข่าย กด
แล้วผมก็กด 3 ครับ
3 โทรในเครือข่าย AIS กด 4
ผมกด 3 ไปแล้วนะครับ
โทรสะใจ โทรนาทีละ 75 สตางค์ 3 นาทีแรก 2 บาท กด 1 โปร 30 กำลังดี กด 2 โทรถูกเวลา 12 ชั่วโมง ตี 5 ถึง 5 โมงเย็น นาทีละ 25 สตางค์ นาทีแรก 1 บาท กด 3 ฟังซ้ำ กด เครื่องหมายดอกจัน
และผมก็เลือก
กลับเมนูหลัก กด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โทรถูกเวลาตรงนี้ครับ กด 3 ครับ
คุณกดไม่ทันภายในเวลาที่กำหนด ไม่เป็นไร ลองใหม่นะคะ โทรสะใจ โทรนาที โทรถูกเวลา 12 ชั่วโมง คุณจะได้รับอัตราค่าโทรตี 5ถึง 5 โมงเย็น นาทีละ 25 สตางค์ นาทีแรก 1 บาท นอกเวลา นาทีละ 1 บาท 25 สตางค์ ทุกเครือข่าย SMS ครั้งละ 3 บาท MMS ครั้งละ 6 บาท และอินเทอร์เน็ต 1 บาท 50 สตางค์ต่อเมกะไบต์สะสมยอดเงินสูงสุดได้ถึง 10,000 บาท และวันใช้งานสูงสุด 365 วันค่ะ
ผมจะทวนวิธีการเปลี่ยนโปรโมชั่นเมื่อสักครู่นะครับ ผมกดดอกจัน777 แล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ไปเลือกโปรโมชั่นการโทร โดยกด 4 ครับ หลังจากนั้นโทรทุกเครือข่ายผมก็ไปกด 3 นะครับ แล้วก็โทรถูกเวลา ผมไปกด 3 อีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับเขาให้ยืนยันการเปลี่ยนโปรโมชั่นโดยกด 1 นะครับ แล้วเมื่อเราเปลี่ยนโปรโมชั่นได้เรียบร้อยแล้วก็จะมี SMS เข้ามาในเครื่องนะครับ
www ซิม 11 หัวใจสีส้ม คุณได้รับ โปรโทรถูกเวลา 12 ชั่วโมง เนต1บาท 50 เซนต์เครื่องหมายทับเมกะไบต์โทรเครือข่าย 5 17 นาฬิกา นาทีแรก 1 บาท นาทีถัดไป0บาท 25 เซนต์โทรนอกเวลาทุกเครือข่าย1บาท 25 เซนต์เครื่องหมายทับ นาที วิดีโอ1บาท 50 เซนต์เครื่องหมายทับ นาที SMS 3 บาท MMS 6 บาท ไม่รวม วัด5นาฬิกา54 นาที
รายละเอียดของโปรโมชั่นนี้ก็พอที่จะใช้ได้นะครับ
ข้อความ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ในช่วงเวลาคือตี 5ถึง5โมงเย็นนาทีแรกก็จะเป็น 1 บาท นาทีต่อไป 25 สตางค์นะครับ ทุกๆนาทีก็จะเหมาะกับการโทรแบบยาวๆอยู่นะครับ ส่วนนอกเวลานี่ก็1บาท 25 สตางค์นะครับ ทีนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเช็คยอดเงินว่าที่เปลี่ยนไปเมื่อสักครู่คิดค่าเปลี่ยนไปหรือเปล่ามาดูกันครับ
เสียงบันทึก โทรศัพท์ แต่สองครั้งเพื่อเปิด ดอกจัน ดอกจัน 5 2 1 1 2 2 1 1 สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
ผมกดดอกจัน121นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออก
โทร ปุ่ม โปรดรอ Your balance is 1,553.75 B วาลีเตินที18 เครื่องหมายทับ02 เครื่องหมายทับ25
ตอนนี้นะครับยอดเงินในเบอร์ของผมก็คือ 1,553 บาท ยังอยู่เท่าเดิมอยู่ครับเพื่อนๆครับ เนื่องจากว่าเป็นการเปลี่ยนโปรโมชั่นในครั้งแรกของผม กับเบอร์นี้นั่นเองนะครับ ทั้งที่เขาแจ้งว่าจะมีค่าเปลี่ยนโปรโมชั่น 30 บาท แต่เขายังไม่หักไปนะครับ
นาเดอเมนู ปิดทิ้งปุ่ม ปิด โทรศัพท์ โทร ปุ่ม
ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาโอนเงินแล้วครับตอนนี้ครับ
ดอก ดอกจัน ดอกจัน 4 1 1 4 4 0 0 ดอกจัน ดอกจัน 4 1 1 ดอกจัน ดอกจัน
ผมกดดอกจัน140ดอกจัน1แล้วก็ดอกจันเบอร์ที่ผมต้องการโอนไปนะครับ
โทร ปุ่ม โปรดรอ โปรดรอ
แล้วเมื่อผมกดโทรออกไปเขาก็จะบอกว่าโปรดรอนะครับ
กรุณารอรับ SMS ยืนยันทำรายการ
นี่เขาบอกว่ากรุณารอรับ SMS ยืนยันการทำรายการ
ปิดทิ้งปุ่ม กรุณารอรับ SMS ยืนยันทำรายการ
ทีนี้ผมจะปิดทิ้งครับ
ปิดทิ้งปุ่ม ปิด โทรศัพท์
แล้วเดี๋ยวไปดูที่กล่องข้อความ
ข้อความ แต่สองครั้งเพื่อเปิด การสนทนา 3 BB Fib Blue Plus ซิม WWS ไม่ได้อ่าน ซิม 11 หัวใจสีส้ม คุณได้โอนเงินค่าโทรจำนวน 100 บาทให้กับ 0 ข้อความ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
นี่ไงครับเพื่อนๆครับ คุณได้โอนเงินจำนวน100 บาทให้กับเบอร์นี้ เท่ากับว่าการโอนก็สามารถทำรายการได้แล้วนั่นเองครับเพื่อนๆครับ การโอนยอดเงินในเบอร์ One-2-Call ที่เราไม่สามารถทำรายการได้เนื่องจากว่า ติดขัดด้วยกับแพ็กเกจที่ใช้อยู่ก็มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างนี้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมยังเชื่อในใจว่านะครับไม่ใช่โปรโมชั่นนี้เท่านั้น ที่สามารถโอนยอดเงินได้เพื่อนๆก็ลองไป สำรวจลองไปศึกษาทำความเข้าใจดูนะครับผม มั่นใจว่าอีกหลายๆโปรโมชั่นก็สามารถโอนได้เหมือนกับโปรโมชั่นนี้นะครับ เพียงแต่ที่ผมเลือกโปรโมชั่นนี้เนี่ยเพราะว่ามันเหมาะกับการหยิบมาโทรออกนู่นนี่นั่นเพื่อความสะดวกของการใช้งานของผมด้วยแค่นั้นเองนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ